ก็ขอเจริญพร ญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้ ศูนย์ปฏิบัติธรรมวันอาทิตย์ ก็ได้มาทำโครงการ ปันน้ำใจแก่ผู้ยากไร้ ซึ่งวันนี้ก็ได้รับแจ้งจาก ทางอสมตำบลเจ้าเจ็ดว่ามีผู้ป่วยติดเตียงซึ่งอาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้ เนี่ยญาติโยมก็ดูสภาพบ้านนะ ซึ่งอาศัยกันอยู่สองคนสามีภรรยา นะซึ่งสามี เป็นผู้ป่วยติดเตียง นะแล้วก็ภรรยาก็ดูแลแล้วก็ทำงานคนเดียว ต้องดูแลสามีด้วย นะนั่นเดี๋ยวเราจะ เข้าไปดูในสภาพบ้านกัน ก็เป็นสะพานไม้เก่าๆนะโยมก็เดินลำบากหน่อย นะก็ต้องเดินระวังหน่อย ไม้ผุผุ อืม
ทำแผลเลยจับนอนตะแคง
นะ
จ้ะเป็นแผลก็ทับ
อืม แล้วผูกไปทำไมอ่ะ
แล้วผูกมาทางนี้ให้พลิกตัวสองชั่วโมงเขาบอกหมออนามัยเขาบอกมา
อ๋อ ให้พลิกตัวนะ อืม และอาหารทางสายยางเหรอ
ทางสายยางจ้ะ
เอาอาหารจากไหนอ่ะ
ก็ซื้อมาทำเอง
อ๋อทำเองนะ
ซื้อไม่ไหว
อืม
วันกี่มื้อนะ
สี่
สี่มื้อ
อืมวันละสี่มื้อเหรอ
จ้ะถ้าซื้อเขาก็วันละร้อยละร้อยทุกวันเราก็ไม่ไหว
อืมใช่
ป่วยมากี่ปีแล้ว
อะ
ป่วยมากี่ปี
เนี่ย เนี่ยเนี่ยเข้าเดือนที่ห้าแล้วจ้ะ
อืมผู้ป่วย
ป่วย
นี่ก็ปีนี้
จ้ะ
อืม แล้วโยมอยู่กี่คนแล้วเนี่ย
ที่อยู่อยู่กันสองคน
เนี่ยนะ อยู่สองคนเนี่ยนะ อ๋อ แล้วเขามีรายได้อะไรไหมโยม
ไม่มีเลยจ้ะ
ไม่มีเงินอะไรเลย
ไม่มีเลย
แล้วโยมทำงานอะไร
ทำงานลงหมี่
ลงหมี่ที่บ้านแพนน่ะเหรอ
จ้ะ
อ๋อ
ทำคนเดียวก็กินอยู่เนี่ยทีแรกเขาเขาไม่เป็นไรก็หากินคนเดียวอยู่สองคน
อืม
ไม่มีลูกเหรอ มีอยู่คนละบ้านจ้ะเขามีครอบครัวแล้ว
เขาเขามาดูแลเรื่องเงินทองอะไรบ้างไหม
เปล่าจ้ะ
ไม่ดูแลเลยอืม
อืม แล้วโยมไปทำงาน ก็อยู่อย่างเงี้ย
เนี่ยก็ หลานเขาแบบมาเที่ยวก็หลานเขาเวลาไปทำงานเงี้ยย่า ก็ไว้วานเขามั่งที กลางคืนเราก็ให้ มันสามกะอะ
อืม
ทำงาน
อ๋อเข้าบ่ายเข้าดึก
อ้าว แล้วอ้าว
มีเช้า
แล้วแล้วสมมติโยมไปทำงานแล้วใครให้อาหารนะ
พูดถึงอะ
อาหารนะ
บางทีก็ให้แบบเราไปทำงานเงี้ยถ้าเขาไม่อยู่ก็ให้ลูกมาให้อาหาร
อืม
งาน
อืม
ทีแรกนะสาเหตุนั่นแหละมาเป็นมากเราก็ไม่รู้ไงเราไปทำงานกลับมาตีหนึ่งอะที่เขามาเป็นมากนี่
วันนี้ อาตมาพร้อมด้วย คณะผู้ปฏิบัติธรรมวันอาทิตย์นะก็ทราบว่า โยมแล้วก็สามีเนี่ย ป่วย และโยมก็ทำงานคนเดียว ไม่มีคนดูแล ก็เห็นถึงความทุกข์นะเห็นถึงความทุกข์เกิดขึ้นก็เลย ได้นำสิ่งของมาช่วยมาให้นะเพื่อจะได้คลายความทุกข์ นะโยมก็จะได้ ดูแลสามีได้ นะก็ ก็อยู่ด้วยกันนะนะก็ต้องดูแลกันไปนะเออก็ดูแลกันไป นะจนฝ่าใครจะไปก่อนก่อนกัน นะก็ ตอนที่นั่นก็ร่วมร่วมสุขร่วมทุกข์กันมาแล้วนะ มันทำไงได้มัน อะไรล่ะมันเลือกไม่ได้นะถือว่าเป็นเป็นกรรมของเราทำร่วมกันมานะเราก็ดูแลกันไปนะจนจนกว่าจะถึงที่สุดแล้วกันนะ ก็ให้กำลังใจโยมนะที่ต้องสู้ชีวิตหน่อยนะ ก็ถือว่าหนัก ฉันเห็นแล้วก็ดูรู้สึกว่าหนักนะหนัก นะก็ สู้ๆกันไปนะ นะมันส่วนหนึ่งมาช่วยนะ อ่ะกลับไป เอาของมาของมาส่งของมา สู้ชีวิตต่อนะ ก็ มีของใช้ นี่ก็ อันเนี้ยเขากินไม่ได้นะแต่โยมก็ต้องกินนะ โยมก็ต้องมีกำลังสู้นะ นะก็ไม่ต้องมีกำลังสู้นะก็ต้องกินด้วยนะ มีนม นมมานะ
แต่นมให้ไว้ให้คนไข้กินกินได้
กินได้นะอ่ากินได้กินได้อ่ะนมนะอ่ากินนมนะ อ่า ก็นี่ก็มีของใช้นะ ของใช้มีของของใช้อ่ะแล้วก็ไข่
ไข่นี่เก็บไว้เวลาทำอาหารนะเจ้า
อ๋อแล้วอ๋อดีดีดีทำเป็นอาหารเหลวนะอ๋อได้ได้มีข้าวสุข้าวสารอีกถุงหนึ่งนะ
จ้ะ จ้ะจ้ะ
ข้าวสารข้าวสารเนี่ย เยอะนะ ข้าวสารนะ อ้าวมาเอาของสำหรับผู้ป่วยมานะก็เป็นผ้าอ้อมอนามัยสำหรับ ผู้ป่วยต้องใช้เยอะ นะ อ่าก็ฝากไว้ให้ผู้ป่วย มา
อันนี้นมเครื่องดื่มบำรุงกำลัง
อ้าว นมนะโยมอ้าว เอาล่ะก็คงมีเท่านี้ อ่าก็ญาติโยมท่านทั้งหลายก็คงจะได้เห็น สภาพความเป็นอยู่ของสองสามีภรรยา ที่คู่นี้ที่อาตมาได้มาปันน้ำใจให้ นะก็ได้เห็นความทุกข์ยาก ของทั้งสองคน นะผู้ป่วยผู้เป็นสามีก็ทุกข์ยากเพราะเพราะ อาการเจ็บไข้ได้ป่วย ภรรยาก็ทุกข์ยากทุกข์ใจ นะเพราะต้องทำงานคนเดียวด้วยแล้วก็ต้องดูแลสามีด้วย นั้นท่านทั้งหลาย พระเจ้าทรงตรัสว่า ความรักเกิดด้วยเหตุสองประการ ก็คือ ความรักที่เกิดในอดีตที่เคยร่วม สุขเริ่มทุกข์กันมามีความรักกันมา แล้วก็ความรักในปัจจุบันนี้ที่เกิดขึ้น ดังนั้นสองสามีภรรยาคู่นี้ก็ถือว่าเป็น ตัวอย่างที่ดี นะถึงเวลาเกิดทุกข์ขึ้นมาแล้วก็ไม่ทิ้งกัน ก็ช่วยกันดูแลอุปถัมภ์ช่วยกันดูแลกันต่อไป นะถึงแม้ว่า จะมีความทุกข์มากสักเพียงใด นะภรรยาก็ไม่ทิ้งสามีไปก็ยังคอยดูแลปฏิบัติ อย่างดี นี่ก็ถือว่าน่ายกย่อง สำหรับภรรยาผู้นี้ ดังนั้นวันนี้ก็ขอจบคลิป การปันน้ำใจไว้เพียงเท่านี้ขอเจริญพร